ผลงานเวียร์ ศุกลวัฒน์ผลงานชิ้นสุดท้ายเวียร์ ศุกลวัฒน์ลาวงการ โซเชียลลุกฮือ เป็นพ่อคนแล้วไม่ขอรับงาน ประกาศลาวงการแน่ชัด ลุ้นตัวโก่งหนังใหม่ คู่นางเอกดัง ประกาศข่าวดีเตรียมเป็นคุณพ่อมือใหม่ ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เพิ่งได้รับข่าวดีเป็นคุณพ่อแล้วหลังจากที่แต่งงาน กับภรรยาคนสวยได้1 เดือน และหลังจากที่เจ้าตัวได้เป็นพ่อคนนั้น หนุ่มเวียร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เข้าสู่โหมดพ่อบ้านเต็มตัวสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาววิกกี้พิมลยา ไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกเลยว่า หนุ่มเวียร์นั้นคลั่งรักแบบสุดๆ อย่างล่าสุดได้มีการแชร์คลิปหนุ่มเวียร์ที่ได้เปิดใจถึงชีวิตหลังแต่งงาน พร้อมเผยอีกว่าอยากพักงานสัก1 ปีเพื่ออยู่กับครอบครัวและอยากมีลูก โดยมีช่วงหนึ่งด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้พูดว่า คือตอนนี้ผมมีบทบาทใหม่ ผมเป็นสามี แล้วตอนนี้ทุกคนอาจมองภาพผมไม่ออก ผมบอกเลยว่าเวลาที่ภรรยาพูดผมนี่แบบเป็นอีกคนหนึ่งเลย ไม่ใช่คนคูลๆแบบที่ทุกคนเห็น ผมดูเป็นแมวมากเลยตอนนี้ แล้วตอนนี้ที่อยู่ที่บ้านนี้ หน้าที่ผมคือคอยช่วยเหลือภรรยาในทุกรูปแบบ สนับสนุนมีหน้าที่เป็นกระเป๋าตังค์ที่ดี และตอนนี้ผมอยากจะพักงานสัก1 ปี อยากอยู่กับครอบครัว อยากจะมีลูก อยากจะทำหน้าที่ที่ดี เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นบทใหม่ของผมที่ไม่รู้เลย ไร้ไอเดียมากเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมทำคือ ผมจะต้องสนุก ได้มีชีวิตครอบครัว อยากมีลูก แต่ก่อนที่หนุ่มเวียร์จะประกาศลาวงการ1 ปี เจ้าตัวก็ได้มีผลงานชิ้นล่าสุดฝากไว้ เวียร์ ศุกลวัฒน์และมิวนิษฐา รับบทนำในหนังสยองขวัญ Home for Rent ของ GDH 559 หนังกำกับและเขียนบทโดย โสพล ศักดาพิสิทธิ์